สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิค cool ๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมา ดูวิธีการเปิดตัว Task Manager นะครับบน Windows 11 นะครับ จะมีวิธีการยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการเปิดตัว Task Manager นะครับใน Windows 11 นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนาะนะครับ ตอนที่เราใช้ Windows ก่อนหน้านี้เนาะไม่ว่าจะเป็น Windows 7 นะครับ Windows 8 Windows 10 นะครับ วิธีการเปิดตัว Task Manager ของเราเนี่ย เราจะทำการคลิกขวานะครับที่บริเวณตัว Taskbar ตัวนี้นะครับ แต่พอเป็น Windows 11 เนี่ยนะครับ เราทำการคลิกขวาแล้วมันกลับไม่มีนะครับ มันกลายเป็น Taskbar Setting ไปนะครับ ทีนี้ตัว Task Manager มันอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการเปิดตัว Task Manager นะครับบน Windows 11 เราสามารถที่จะเปิดได้นะครับ โดยการมาคลิกขวาที่ตัวรูป Start ตัวนี้เนี่ยนะครับทำการคลิกขวาครับ จากนั้นก็ทำการเลือกที่คำสั่ง Task Manager นะครับ เราก็จะได้ตัว Task Manager ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นวิธีการสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ที่นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งอัปเกรดนะครับเป็น Windows 11 ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็หาวิธีการเปิดตัว Task Manager ไม่เจอนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่กำลังมองหาวิธีการเปิดตัว Task Manager นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ